นี่ลูกชายเราหล่อไหม เราจะมาอยู่กับไอ้ด่าง ไปไหนลูกไปไหนไปไหนไปไหน จะไปไหน รอแม่ด้วยด่าง ไปไหนลูกไปไหนไม่ต้องไปด่าง รอด้วยรอด้วย โอ้โห รีบไปเลยอ่ะ อ้าวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดูสิ เขาจะ เอาสักฉากหน่อยก็ไม่ได้ไปละ เข้าหลืบไปแล้ว ไหนอ่ะ โอ้โห ออกมาข้างนอกสิ เพื่อนเขาไอ้ขาว เข้าไปทำไมตรงข้างร้านอ่ะ มันสกปรกเร็วเร็วเร็วออกมาลูกออกมา เร็ว เร็ว ออกมาก่อนเร็ว เร็วลูกหล่อเร็ว เนี่ย ดูเขาดิเพื่อนเขาไอ้ขาว เพื่อนเขาไอ้ขาวอันนี้ไอ้ด่างอันนี้ลูกชาย ลูกชายคนโปรดนะเนี่ย ลูกชายตัวโปรด เนี่ย รักมากเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะนี่ ถ่ายให้ FC ดูหน่อย ไปไหน คิดถึงมากนะนี่ ถ้าไปอยู่ชลบุรีเนี่ย โอ้ ทำไงดีเนี่ย ร้านก็ปิด ชีวิตก็เศร้า เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงให้ฟังให้ FC ฟังนะคะ ไม่รู้จะติดเหลืองหรือเปล่าเพลงนี้ เนี่ยร้องเพลงอยู่กับไอ้ด่าง ร้านปิดชีวิตเปลี่ยน สมซาน ไปเรื่อยๆ เหมือนรถขายโอ่ง แล้วเราจะมาร้องเพลงให้ฟังกันนะคะ อยู่กับลูกชายด่าง เพราะพี่มันจน จนก็จนเรื่อยไป จากบ้านจากพ่อและแม่ คงจะแง่รอวันฉันมา จากไกลมาไรบ้านป่า จากทุ่งนา มาหางานทำ เพราะพี่มันจน แค่นี้ก่อนกลัวติดเหลือง ฟัง พอหอมปากหอมคอนิดๆหน่อยๆพอ ร้องเพลงคลายเครียด ไม่ต้องเศร้าไม่ต้องเหงา ไปเรื่อยๆ ชีวิตเราต้องสู้สู้ต่อไป คิดถึงแต่ลูกชายนี่แหละ ถ้าร้านไม่ปิดเราก็ได้อยู่ด้วยกันตลอดไป คิดถึงมากๆเลยนะลูก ขอจบคลิป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย